ครับวันนี้เราก็อยู่กันในช่วง Extra Time ของรายการ Morning Brief นะครับก็เราจะค่อยๆไปนะเพราะว่าเรื่องที่เกิดขึ้นนะมันซับซ้อนแล้วก็มันมีรายละเอียดเยอะก็คนดูก็ยังอยู่กับเราเยอะจริงๆนะครับทางช่องทาง LINE แล้วก็ทุกช่องทางอ่ะไปกันเลยนะครับ Black Monday 2024 วิเคราะห์ต้นตอจากการ Stop Loss Yen Carry Trade วิกฤตหรือโอกาส จะสังเกตว่า ทาง Finnomena หลังจากวิเคราะห์สังเคราะห์ออกมาแล้วเนี่ยไม่ได้บอกว่า Black Monday เกิดจาก ตัวเลขการว่างงาน 4.3% นะแต่ต้นตอ ที่มันลงดิ่งมันคือการ unwind carry trade นั่นเองนะครับไปดูกันนะสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย เอาอีกครั้งนะ Bank of Japan ปรับดอกเบี้ยขึ้นเป็น 0.25 สูงที่สุดนับตั้งแต่ปี 2008 ถัดมานะครับ พอตัวเลขการว่างงานออกมานะที่เราบอกว่ามีtemporary การว่างงานชั่วคราวจากอากาศแปรปรวนทำให้ตลาดเนี่ยคิดว่าเฟดจะลดดอกเบี้ยจาก 5.25 ถึง 5% เนี่ยคิดว่าจะลดถึง 5 notch ก็คือลดเลยเหลือ 4 ถึง 4.25% ในปีนี้เลยจากตัวเลขจ้างงานพอวันศุกร์เป็นอย่างนี้ปุ๊บเงินเยนแข็งเกิดการ unwind yen carry trade ทันทีเลยซึ่ง yen carry trade เล่าให้ฟังอีกครั้งนะก็คือการกู้เยนในดอกเบี้ยถูกๆแล้วก็ไปลงในสินทรัพย์ที่ได้ดอกเบี้ยสูงๆจากนั้นก็ไปลงในหุ้นลงในทองลงได้หลายๆอย่าง นะครับเวลาเงินเยนยิ่งอ่อนค่ากู้ก็ดอกเบี้ยต่ำนะครับแต่พอเงินเยนแข็งค่าปุ๊บเงินที่กู้มาต้องรีบเอาไปคืนกลับไปซื้อเยนกลับเยนก็เลยแข็งแล้วก็ต้องมา unwind หรือขายสินทรัพย์นะที่ซื้อเอาไว้ก็เลยเกิดเป็นภาวะปั่นป่วนไปทั่วโลกนะครับต้นตอของ Black Monday นะก็คือเนี่ยครับอธิบายอีกครั้งก็คือจากเดิม short เยนนะครับกู้ ไป long คือไปลงทุนหุ้นทองเงินสกุลดอกเบี้ยสูงมานานพอเงินเยนแข็งค่าคือแพงขึ้นอย่างรวดเร็วทำให้ถูก force ให้ต้องรีบซื้อเยนหาเงินไปคืนในการ force ซื้อเยนหาเงินไปคืนนั้นเนี่ยก็คือต้องขายเงินสกุลดอกสูงอ่ะที่เอาลงไว้หุ้นทองต่างๆนำเงินกลับไปซื้อเยนและเยนแข็ง พอเยนยิ่งแข็งก็ยิ่งถูก force หนักขึ้น เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามนะที่เขาเรียกว่าเป็น spiral อ่ะเป็นวงจรตรงเนี้ย มันจบลงนะไอการปรับฐานก็จบซึ่งมันอาจจะจบแล้วก็ได้เหมือนกันนะครับผลก็คือค่าเงินเยนแข็งค่ารุนแรงเลยนะครับในรอบวันเมื่อวานนี้วันนี้ก็อ่อนค่ามาหน่อยนึงนะครับตัว ญี่ปุ่นก็ปรับตัวลดลงนะครับ 12% แล้วก็ลดลงถึง 25% ใน 1 เดือนนะครับ ตลาดหุ้นเกาหลีใต้ปรับ 12% ลง 12% ใน 2 วันทำการนะถ้าจำกันได้เมื่อวันศุกร์เนี่ยเราเพิ่งมี switching เงินสดก้อนที่เหลือเนี่ยไปเข้าหุ้นเกาหลีใต้กับหุ้นเทคก็จะได้ราคาของวันจันทร์พอดีเลยก็คือราคา Black Monday เลยนะครับก็ลองมาดูกันว่าราคาที่ได้เข้าซื้อที่ Black Monday เนี่ยจะทำผลงานอย่างไรนะครับ ทีนี้ไปเจาะดูกันนะครับอีกมุมหนึ่งก็คือแล้วอเมริกาเนี่ยมันจะ recession หรือไม่ อันนี้ผมไปแกะมาจากข้อมูลของเฟดเลยนะเฟดเนี่ยเขาบอกว่าปีนี้เขาคาดเงินการว่างงานเนี่ย 4-4.1% เท่านั้น มันเลยเป็นที่มาของการทำ research เต็มที่เมื่อวาน ปรากฏว่า ทำไมมันออกมา 4.3 อะเฟดมองอะไรผิดพลาด ทำไมมันอยู่นอกแม้กระทั่งมุมมองของเฟดเลย อย่างปีหน้าเขาบอก 3.9 ถึง 4.2 ปีนี้ 4 ถึง 4.1 นะครับ ก็เลยไปเจอนะครับว่าถ้าเราวิเคราะห์การว่างงานเนี่ย มันมีองค์ประกอบก็คือโดนไล่ออก ลาออกเอง เคยทำงานหยุดทำไปชั่วคราว แล้วก็กำลังหางานใหม่อันนี้ก็เริ่มตึงขึ้นมาเหมือนกันนะ แล้วก็ยังไม่เคยทำงานแล้วก็กำลังหางาน ก็ไปเจาะดูแล้วปรากฏว่าไอ้ก้อนบนเนี่ยมันปูดขึ้นมาผิดปกติ คือโดน lay off ก็เลยไปดูว่าเฮ้ยมันเป็นแบบ tech lay off มันใคร lay off กันแน่นะ คุณหยงเป็นคนพอยเรื่องนี้ขึ้นมา ปรากฏจากการสำรวจเหมือนที่เล่าตอนต้นรายการ 400,000 กว่าคนบอกเดือนกรกฎาคมเนี่ยไม่ได้ไปทำงาน due to bad weather in July ซึ่งมากกว่าค่าเฉลี่ยในอดีตถึง 10 เท่าตัว พอไปดูกันปรากฏตัวเลขการ lay off ชั่วคราวก็พุ่งขึ้นเป็น 1 ล้านคนในเดือนกรกฎาอันนี้ต้องดูจริงๆ มันก็พิสูจน์ไม่ได้หรอกครับว่าตัวเลขนี้มันจะหดตัวกลับไปตัวเลขนี้มันจะลงมาแต่คิดว่าโอกาสมีค่อนข้างสูงนะ เพราะว่ามันเป็นการ lay off ชั่วคราว ไม่ใช่การ lay off ถาวร รู้กันอีกที non farm payroll ต้นเดือนหน้านะครับ พอเราไปดูกันในรายละเอียดเนี่ยก็จะเห็นว่าตัวเลข temporary lay off กันการว่างงานชั่วคราวเนี่ยมันดีดขึ้นจริงๆนะ จากเดิม 7-8 แสนเนี่ยขึ้นมาเป็น 1 ล้าน ก็เลยทำให้ตัวเลข unemployment การว่างงานมัน 4.3 ไป trigger Sahm rule บ้างทุกตลาดก็เลยปั่นป่วนกัน แล้วก็ไป trigger ทำให้ยิวลงอย่างรุนแรง แล้วสุดท้ายไป trigger Yen carry trade ให้ต้องเกิดการ unwind แล้วก็ปั่นป่วนไปทั่วโลกนะครับ อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ อย่างไรก็ตามล่าสุดเนี่ยออสตัน กูลสบี้นะ ประธานของชิคาโกเฟดเมื่อคืนนี้เลยนะ แล้วเดี๋ยวสัปดาห์นี้เฟดจะออกมาพูดเรื่อยๆ ตรงนี้ก็สำคัญว่าเขาจะชี้ไปทาง recession หรือเปล่า แต่เมื่อวานเนี่ยชิคาโกเฟดคนแรกบอกว่าไม่เชื่อว่าเฟดกำลังอยู่ใน recession จากตัวเลขจ้างงานที่ออกมา แต่ก็พูดเหมือนกันนะว่าถ้ามันมีปัญหาอะไรเฟดเนี่ยมีกระสุนมีอาวุธพร้อมมือนะครับ ซึ่งในตารางในช่วงสัปดาห์นี้สัปดาห์หน้าเนี่ยจะมีประธานเฟดสาขาต่างๆ มีคิวออกมาพูดออกมาให้สัมภาษณ์อย่างต่อเนื่อง อันนี้ต้องติดตามกัน แต่ว่าจากมุมมองของเราในตอนนี้เราคิดว่าเราจะไม่ได้เห็นนะการเรียก emergency meeting ลดดอกเบี้ย 0.5% เพราะเศรษฐกิจแย่แล้ว หรือเดือนกันยานี้ก็ตามนะ ก็คิดว่าการลดดอกเบี้ยน่าจะอยู่ที่ประมาณ 0.25% จากมุมมองณวันนี้นะครับ ถ้าไปดูกันอย่างนั้นเนี่ยจุดที่น่าสนใจก็คือ S&P มันลงมาไม่เยอะนะ เพราะก่อนหน้านี้มันมีแบบพวกหุ้น mid small cap อะไรต่างๆที่ขึ้น แต่ NASDAQ 100 เนี่ย เรารอมานานแค่ไหนแล้วครับที่ valuation เนี่ยจะกลับมาที่ประมาณ 20 เท่าต้นๆ ได้อีกครั้งหนึ่งนะ จากที่เขาเคยไปอยู่ประมาณ 30 30 กว่าเท่า ดังนั้น NASDAQ 100 ที่มีแนวโน้มกำไรปรับตัวเพิ่มขึ้นนะ กองทุนอย่าง Mega 10 AI ก็ได้ หรือนะครับก็ B Innotech นะกอง FINNOMENA Pick นะ F Pick ที่เขาเน้นเป็น Quality Growth นะ B Innotech ของบลจ.บัวหลวงก็น่าสนใจนะครับ เช่นเดียวกับ Kospi เห็นไหมครับที่ ล่าสุดเนี่ยแนวโน้มกำไรเนี่ยก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างดีแต่ราคาเนี่ยถูกกดลงอย่างรุนแรงนะก็คิดว่ามันมาจากปัญหาของความผันผวนที่ผ่านมาแล้วก็ เกาหลีก็เป็นตลาดที่sensitive ผันผวนง่ายอยู่แล้วก็คิดว่ามันควรจะมีโอกาสมีแนวโน้มในการ rebound นะครับก็โดยรวมสรุปก็คือ Fund Talk Contrarian View นะครับก็เป็นการกำหนดมุมมองนะถูกผิดเนี่ยเดี๋ยวเวลาจะเฉลยเองแต่เราวิเคราะห์กันเต็มที่นะครับเพื่อให้นักลงทุนเนี่ยได้ มีโอกาสการลงทุนที่ดีนะครับเรามองเศรษฐกิจสหรัฐอ่อนตัวแต่ไม่ recession เรามองเฟดลดดอกเบี้ย3ครั้งครั้งละ 0.25 ไม่ได้มีการลดทีเดียว 0.5 เรียกประชุมฉุกเฉินที่ตลาดกำลังเก็งกันนะครับการปรับฐานใหญ่ Black Monday เกิดจากการ Stop Loss Yen Carry Trade นะดังนั้นเนี่ยเมื่อเป็นเช่นนั้นนะ ทยอยสะสม Buy on Dip ในหุ้น Big Tech นะครับ Mega 10 AI A หรือว่า Dao Korea EQ ที่พื้นฐานดีแล้วก็ราคาเนี่ยปรับตัวลดลงมาอย่างมากในขณะที่ตัวญี่ปุ่นเองไม่แนะนำนะครับตัวอินเดียเนี่ยชอบแต่ราคาลงมาน้อยไปหน่อยนะครับแล้วก็กองทุนอีกกองนึงที่แอบชอบด้วยก็คืออย่างกองอย่าง B Innotech นะที่เน้นลงทุนในบริษัทที่เป็น High Quality Growth ในกลุ่มเทคโนโลยีนะครับก็ถ้าดู Fund Talk Contrarian Call มีการปรับเป็น Hold ตรงตราสารหนี้สหรัฐนะครับ คิดว่าในช่วงนี้จะเริ่มเกณฑ์แล้วนะครับ NAV จะเริ่มบวกเพราะว่าเงินดอลลาร์เนี่ยเริ่มเงินบาทเนี่ยเริ่มอ่อนค่าขณะที่ตัวดัชนีราคาบอนด์ตอนนี้พุ่งขึ้นมาอย่างแรงนะครับก็ ด้วย bond yield ที่มันลงต่ำมากจากการคาดการณ์ recession เนี่ยมันลงต่ำมากพอแล้วเพราะฉะนั้นผมคิดว่า MU Bond UH เนี่ยต้อง hold position แล้วขณะที่ strong buy ก็จะเป็น Mega 10 AI Kit A Principal G Clean Global Clean Energy แล้วก็ Dow Korea EQ สำหรับจีนเนี่ยเดี๋ยวเราอัปเดตกันในลำดับถัดไปว่ามาตรการกระตุ้นการบริโภคเนี่ยจะทำให้ตลาดเนี่ยเขาฟื้นขึ้นมาได้หรือไม่นะครับ แล้วก็ Fund Talk Contrarian Call นะตอนนี้ก็ Dow อันนี้ยังไม่รวม Black Monday นะก็โอ้โหลบค่อนข้างเยอะนะเราคิดว่าน่าจะมีโอกาสในการ rebound นะครับแต่อย่างไรก็ตามถ้ามันลบลึกเกินไปเราก็จะรักษาวินัยในการลงทุนด้วยเช่นกันนะครับ ล่าสุด Fund Talk Contrarian Portfolio เมื่อวันศุกร์นะทำการ switch นะครับ 25% ไปที่กองหุ้นเกาหลีแล้วก็ Mega 10 AI A ก็จะได้ NAV วันจันทร์ที่ผ่านมานะของผมเองวันศุกร์มัวแต่ทำงานไม่ได้กดคุณปั๊บไปกดวันจันทร์ผมได้ NAV วันนี้ได้ NAV แพงไปนิดนึงแต่ไม่เป็นไรนะครับก็ Fund Talk Contrarian Call เนี่ยตั้งแต่เปิดมานะครับก็บวกอยู่ 4.9% เป็น NAV นะวันที่2นะเพราะว่า NAV วันเมื่อวานเนี่ยยังไม่ได้ประกาศนะครับทั้งหมดก็เป็น มุมมอง Fund Talk The Contrarian ที่นำมาฝากกันในวันนี้นะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ ติดตามกันมาด้วยนะครับยังอยู่กัน 3,000 กว่าคนอยู่เลย
ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามรายการข่าวเช้า Morning Brief ครับ
เพื่อไม่ให้ทุกคนพลาดข่าวสารการลงทุนนะครับ แล้วก็เป็นการให้กำลังใจทีมงานต้องทำยังไงฮะคุณเจษฮะ
ฝากช่วยกันกด Subscribe ช่องทาง FINNOMENA ทาง YouTube เพื่อให้ความฝัน 1 ล้าน Subscriber เราเป็นจริง จะให้ดีกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดโอกาสสำคัญ
พบกันนะครับทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับ 8:05 น.รายการ Morning Brief กับพวกเราทุกคนครับ
เพราะพวกเรา FINNOMENA
มองขาดทุกโอกาสการลงทุน
มองขาดทุกโอกาสการลงทุน